สวัสดีครับมาพบกันในตอนที่ 7 นะครับ episode 3 นะครับผมลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกุมภ์ครับก็พบกับ สิงสาวนักสืบปี 2 นะครับอันนี้จะเป็นปี 2 แล้วนะครับอาซามิยะองกินะครับอาซามิยะองกิลัคนาราศีกุมภ์นะครับผมเรามาดูกันครับว่าวันที่ 15 มีนาจนถึงประมาณ 14 เมษายนนะครับผมสำหรับคนลัคนาราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมวางลัคนากันไปเลยครับพอวางลัคนาแล้วเราจะเห็นแบบง่ายๆเลยนะครับสีชมพูนี่ก็คือลัคนากุมภ์นะครับสีแดงนั่นคือเรือนที่ไม่ดีนั่นมีเรือนอลินะครับไม่มีดาวนะครับมรณะไม่มีดาววินาศะนี้บานตะไทยเลยนะ สิ่งสำคัญที่สุดของคนลัคนาราศีกุมในช่วงนี้เลยนะครับก็คือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เองเนี่ยตกอยู่ในเรือนนี้ก็คือเรือนวินาศเนี่ยตั้งแต่ประมาณ5ธันวาปี63นะครับ5ธันวาปี63แล้วยาวๆต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงประมาณ1มีนาปี66นะครับประมาณสัก2ปีครึ่งได้ที่ดาวเสาร์นั้นตกอยู่ในเรือนของอะไรครับวินาศวินาศนะครับเพราะนั้นต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของแม่ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของผู้หญิงที่มีอายุต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของปวดหลัง ปวดข้อปวดเอวเนาะกระดูกอะไรพวกเนี้ยพวกกระดูกพวกเส้นเอ็นเนาะเขาบอกว่าวัยนี้แล้วเนี่ยเรื่องปวดใจไม่ต้องมีนะครับมีแต่ปวดเอวปวดหลังปวดกระดูกนะ วัยนี้แล้วประมาณเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของดาวเสาร์ยังอยู่อีกนานแล้วดาวเสาร์ไปอยู่ไหนครับตอนนี้ไปมีนวางอยู่ในเรือนของอลิละเห็นไหมมีเลข7ตัวเล็กๆมาอยู่เรือนของอลินะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังว่าไอ้เรื่องของความเจ็บปวดเรื่องของกระดูกหลังเส้นเอ็นเรื่องของแม่เรื่องของผู้หญิงมันมีความสัมพันธ์กับเรือนของอลิอุปสรรคที่จะทำให้เรามีอุปสรรคเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงนี้นะครับเราก็มีดาว3มีดาว6ดาว3ก็คือเรื่องของความกล้าความขยันดาวศุกร์เองก็เป็นเรื่องของการเงินและความรักเนาะตกเสียหมดเลยแล้วเป็นก๊กโจรด้วยแบบว่ามันตกแปลว่ามันหายไปแบบรวดเร็วประมาณนี้หรืออาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลแบบรวดเร็วได้ไหมได้อยู่เหมือนกันนะครับทีนี้พอเรามาดูดวงในเดือนนี้ครับเรากระจายออกมาเลยว่าดวงในเดือนนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นที่ดาวอาทิตย์ ดาวที่ 15 มีนาจนถึงประมาณ 14 เมษายนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นตำแหน่งของอุจจาวิราชก็คือมีเสน่ห์ในตัวเองความใจร้อนจะลดลงไปนะครับแล้วไปอยู่ในเรือนไหนครับย้ายจากตัวเองนะครับไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระเนาะก็ถือว่าดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็คือเป็นคนที่แบบว่าอาจจะหน้าใหญ่ใจโตอาจจะแบบว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีเรื่องของกระดุมพระคือสิ่งที่ติดตัวมาหรือเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบความมีเสน่ห์นำมาซึ่งในเรื่องของการเงินและในเรื่องของ สิ่งที่จะทำให้เราดูแบบว่ามีเกียรตินั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของดาวอาทิตย์ที่ย้ายมาเป็นอุจจาวิลาสในเรือนของกระดุมพระเนาะความมีเกียรติความที่แบบว่าหน้าใหญ่ได้ไหมแบบว่าจะต้องแบบเลี้ยงคนได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ใช้การมีเกียรติเรื่องของความมีอำนาจนะในเรื่องของการงานเนี่ยในการสร้างบารมีสร้างเงินให้คุณเป็นกระดุมพระนะครับดาวพฤหัสเองเนี่ยมีผลดีมากเลยเพราะว่าเขาทับลัคนาคุณอยู่นะครับผู้ใหญ่มาสนับสนุนคุณนะแล้วเดี๋ยวมันจะดีต่อเนื่องไปในช่วงต่อไปด้วยเพราะถือว่าคนลัคนาราศีกุมจริงๆเนี่ยมีดาวเสียอยู่แค่ดวงเดียวก็คือดาวเสาร์ดวงนี้แหละที่ยาวนานเหลือเกินนะครับส่วนดาวอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรทีนี้พอเรามาแยกนะครับผมแยกในเรื่องของดาวจรออกมาเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าในช่วงแรกนะ15 มีนาจนถึง14 เมษาเป็นเรื่องของดาวอาทิตย์ยิงยาวไปเลยทั้งเดือนนะเป็นเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบมีเสน่ห์เรื่องของการหาเงินนะครับเสร็จแล้วพอวันที่18ที่ผ่านมาเนาะเมื่อวันศุกร์ที่แล้วดาวพุธก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระอีกเช่นกันนะครับย้ายมาอยู่ในเรือนของกระดุมพระอีกเช่นกันไม่ได้เสียหายอะไรแต่เพียงแต่ว่าดาวพุธเองเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเจรจาการสื่อสารและการค้าขายแล้วมันเสิร์ฟมันคือรวดเร็วแล้วมันเป็นประเป็นนิดนั้นหมายความว่าเราต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองเนาะญาติมิตรไม่สามารถที่จะพึ่งพาได้บางทีก็อาจจะกลับมาเป็นศัตรูกับเราก็ได้นะครับเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณจะต้องใช้ภาษาคุณจะต้องใช้คำพูดของคุณเนี่ยให้เป็นเนาะใช้ภาษาไม่ว่าเป็นอวัจนภาษาหรือว่าเป็นวจนภาษาอะไรก็ตามนะการสื่อสารต่างๆนานาเนี่ยคุณจะต้องเหมือนกับใช้มันให้เป็นเอาตัวรอดให้ได้ไม่ต้องไปพึ่งพาใครพึ่งพาตัวเองนั่นแหละแล้วดาวพุธเองอยู่ในเรือนของกระดุมพระมันคืออะไรมันก็คือเรื่องของการทำมาหากินนั่นเอง นะครับเรื่องของการค้าขายการทำมาหากินใช้ปากยังไงให้มันแบบว่าหาเงินมาให้เราให้ได้1-4คือเรื่องของการทำสัญญานะครับการทำสัญญาข้อตกลงในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินได้ไหมได้ ดาวพุธเองเนี่ยบอกว่าเป็นป่าเป็นนิดเพราะนั้นถ้าบอกว่าเป็นป่าเป็นนิดเนี่ยเราดูแลในเรื่องของคำพูดของเราดูแลในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนานาเนาะข้อตกลงให้มันดีอย่าแบบว่าไปเซ็นสัญญาแบบว่าไม่รู้อิโนอิเนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเช่น DHL กำลังโทรมากรมศุลกากรกำลังโทรมาคุณมีเอกสารที่ติดค้างอยู่กรุณากด1กด0กด อะไรก็ตามเงี้ยเนาะใครดูดเสียงครับเนี่ยเนาะกรมศุลกากรจะแจ้งให้ทราบนะคะว่าตอนนี้คุณมีเอกสารตกค้างอยู่ซึ่งมันเป็นเอกสารที่แบบว่า เนาะเราก็ด่ากลับไปมันก็ด่ากลับมานะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันเนาะบางที DHL แปลว่าอะไรยังไม่รู้เลยนะประมาณนั้นเนาะแล้วก็โอ้โหมิจฉาชีพนี้ไม่ได้เป็นมิตรเนาะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ปักคอเลาะร้ายเนาะไม่ได้ร้ายไปกว่าผมหรอกนะประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นดาวพุธย้ายเข้ามาเป็นเสิร์ฟเป็นปะเป็นนิดก็ถือว่า ก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีแต่เพียงแต่ว่าต้องดูแลในเรื่องของราคาคำพูดของเรานั่นเองไปช่วงที่3ครับคือ30มีนาเลยเนาะสิ้นเดือนเนี่ยก็คือดาวสำคัญอีกหนึ่งดวงคือดาวราหูครับจากราหูนั้นจะอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยอยู่ในเรือนของพันธุคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวเชื่อคนง่ายหูเบาเนาะเพราะฉะนั้นย้ายมาแล้วมาอยู่ในเรือนของสหัชชะถือว่าดาวราหูที่เป็นนิจมันเสียในเรื่องของบ้านในเสียในเรื่องของการที่แบบว่าเชื่อคนง่ายหูเบาหรือคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินนะย้ายมาอยู่ในเรือนของสหัชชะถือว่าดีเพราะว่าไม่ได้มีตำแหน่งเป็นนิจนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าราหูคุณอย่าไปตีความว่าราหูเป็นอะไรที่มันไม่ดีราหูมันเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกแหวกแหกไม่เหมือนใครนะเป็นเรื่องของด้านมืดได้ไหมได้แต่คุณถ้าใช้ไหวพริบให้เป็นคุณก็โอเคอยู่นะดาวราหูย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนนี้นะครับโยกเข้ามาหาดาวพฤหัสด้วยนั่นคือคดีความถ้าใครมีคดีความคนลัคนาราศีกุมถ้าช่วงนี้คุณมีคดีความถือว่าคุณจะชนะเพราะดาวพฤหัสก็ดีดาวราหูก็ดีอยู่ในเรือนของตนุและอยู่ในเรือนของสหัชชะก็ดีเพราะฉะนั้นถือว่าดีแล้วเป็นดาวก๊กโจรทั้งหมดไม่เป็นก๊กวิญญาณทั้งหมดเลย5890ทั้งหมดเลยนะครับวิญญาณจะเข้ามาหาคุณเนาะมีเพื่อนเป็นผีนั่นเองนะครับผม ใช่ไหมมีเพื่อนเป็นผีมีเพื่อนแปลกๆมีเพื่อนแบบว่า9คือเกตกัลยาณมิตร0คือไม่มีเพื่อน8คือเพื่อนแปลกๆเพื่อนต่างประเทศเนาะประมาณนี้50คือเพื่อนเก่าๆ58คือเพื่อนที่แบบแปลกๆเพื่อนทนายความ59คือเพื่อนเป็นพระ50เพื่อนเป็นคนแก่ ประมาณนี้นะครับเราจำแนกชนิดของเพื่อนได้หมดเลยนะครับจากรูปของดวงดาวนี่แหละเพราะฉะนั้นถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรในเรื่องของดาว8ที่ย้ายเข้ามาคุณเองอาจจะมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างเท่านั้นเองแต่มันไม่ได้ติดเป็นตำแหน่งที่เป็นนิดนะเหมือนกับตอนที่อยู่ปีครึ่งที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นถือว่าโอเคนะครับประมาณนี้นะไปต่อที่ในช่วงที่4กันนะก็คือช่วงของ1เมษายนนะจะเห็นว่าดวงดาวเนี่ยโอ้โหย้ายแบบว่าปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บแต่ละวันแต่ละวันนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยราหูเนี่ยมันทิ้งกินยาวเลยนะปีครึ่งจนถึง17ตุลาเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างคุณจะวุ่นวายเกี่ยวกับคนรอบข้างเรื่องของคดีความอย่างที่บอกครับปีนี้ชนะศึกแน่นอนนะครับอ่ะพอไปวันที่1เมษายนมีดาวอีกหนึ่งดวงย้ายนั่นคือวันที่ดาวศุกร์ย้ายนะครับ1เมษายนจะถึงประมาณ30เมษายนเป็นอุจจาวิราชเขาบอกศุกร์อุจจาวิราชนั้นทำตัวชงช่างคล่องแคล่วว่องไวนะครับแล้วอาจจะรักเพื่อนรักฝูงเนาะ ทำอะไรก็คือจริงใจกับเพื่อนหมดเลยไม่ค่อยเอาเปรียบเพื่อนเลยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นศุกร์ย้ายมาทับใครครับย้ายจากวินาศนะย้ายจากวินาศและความรักที่บอบช้ำเนาะการที่แบบว่าได้ไกลห่างจากคนรักย้ายเข้ามาทับตัวเองแล้วมีตำแหน่งถึงอุจจาวิราชด้วยถือว่าดีแต่ว่าจะได้กินเด็กสักทีนะตอนนี้เนาะมีทั้งเด็กและมีผู้ใหญ่ด้วยเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่เด็กก็คือดาวศุกร์นะครับได้กันแน่นอนนะครับช่วงนี้นะอย่าลืมนะไปไหนก็พกถุงด้วยนะถุงใส่แมสนะครับเอาแบบว่ามีแมสเราก็เอาทิ้งนั่นแหละอ่ะประมาณนั้นเพราะถือว่าดาวศุกร์ย้ายเข้ามาทับลัคนาการเงินและความรักถือว่าดีเป็นคนมีเสน่ห์นะมีความคล่องตัวมีการช่วยเหลือคนนะครับถือว่าโอ้โหดีหมดเลยอ่ะเนาะดีเกือบหมดเลยทุกช่วงนะครับแล้วก็มาในช่วงที่ เท่าไหร่ช่วงที่5ช่วงที่5นั้นคือดาวอะไรย้ายครับดาวพุธย้ายจากดาวพุธเมื่อกี้บอกว่าเป็นปรับเป็นนิดใช่ไหมครับย้ายแล้วย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของสหัชชะมาคุยกับเพื่อนอีกเนาะมีเพื่อนเป็นผีก็ต้องคุยไงเนาะถ้ามีเป็นเพื่อนเป็นผีไม่คุยก็ไม่ได้ก็ต้องคุยนะเพราะฉะนั้นพุธก็คือเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารถูกไหมอยู่ในเรือนของสหัชชะก็คือเรื่องของคนรอบข้างเพราะฉะนั้นเราก็เจรจาค้าขายกับคนรอบข้างนั่นเองเป็นพุทธมนต์ก็คือขายสินค้าเก่าๆอะไรที่แบบว่าเคยตกค้างสต็อกนู่นนี่นั่นก็เอาออกมาขายได้นะครับขายกับใครขายกับเพื่อนเก่าๆนั่นแหละขายแบบไหน4-5ก็คือขายแบบย้ำคิดย้ำทำเนาะใช้ความรู้ความสามารถของคุณอะไรประมาณ46คืออะไร46ใจเย็นๆใจเย็นๆพูดไปเรื่อยๆย้ำไปเรื่อยๆดีนะอะไรแบบเนี้ยนะสินค้าตัวนี้ดีนะซื้อเถอะนะอะไรเงี้ยไม่ทำก็ซื้อเถอะนะพอพรุ่งนี้เจอกันซื้ออีกนะประมาณนี้นะ ไปขายผีเถอะ <laughs> นะ40คือปากหนักขวานผ่าซากนะครับ48คือเรื่องของถึงไหนถึงการอะไรที่เขาว่าอร่อยเพื่อนพากินฉันต้องไปกินให้หมด49ก็คือเรื่องของการพูดจาที่แบบว่าดูแบบว่าภาษาดอกไม้ได้ไหมภาษาแบบพิกลพิการพิสดารฟังไม่ค่อยรู้เรื่องได้ไหมได้เพราะฉะนั้นอยู่ที่คำพูดของคุณนะว่าคุณจะพูดเจรจากับเพื่อนอย่างไรถือว่าไม่ได้เสียหายถือว่าย้ายมาดีกว่าที่อยู่ในเรือนกระดุมพระที่เป็นประและเป็นนิดนั่นเองนะครับไปต่อที่ในช่วงที่6กันในช่วงที่6มีดาวอะไรย้ายครับดาว3เห็นไหมจากวินาศ37นะเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องเกี่ยวกับรถเล็กเรื่องเกี่ยวกับของมีคมเรื่องของการแพ้ พวกภูมิแพ้ต่างๆนานานะครับย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของลัคนาละนะถือว่าดีนะถือว่าดาวเริ่มย้ายจากเรือนที่เป็นวินาศใช่ไหมสีแดงๆย้ายออกมาทีละดวงออกมาทีละดวงถือว่าดีนะอังคารคือความกล้าความขยันย้าย7เมษายนจนถึงมา17พฤษภาถือว่าคุณเองอาจจะมีเรื่องของความกล้าหาญมากขึ้นมีเรื่องของความขยันมากขึ้นขยันทำไมขยันทำมาหากินขยันหาแฟนขยันหาผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่มาสนับสนุนเป็น35 36คู่มิตรคู่รู้สมพลนั่นเองนะถือว่าดีครับมี4 6 7มี4 5 6อยู่ด้วยก็ถือว่าเป็นก๊กเศรษฐีเหมือนกันโอ้แล้วก็มี3 6 8 อีก ก๊กโจรอีกเศรษฐีโจรแปลว่ารวยแน่ๆประมาณนี้นะคนลัคนาราศีกุมไปต่อที่ช่วงสุดท้ายช่วงสุดท้ายนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะเพราะว่าพฤหัสย้ายเข้าอยู่ในเรือนของกระดุมพระนะครับอยู่ในเรือนของกระดุมพระแล้วก็ถือว่าจากที่เขาอยู่ในเรือนลัคนาเราก็ย้ายไปอยู่ในเรื่องของการเงินและเรื่องของสิ่งที่ติดตัวมานะใช้ความรู้ความสามารถใช้สติปัญญาในการทำมาหากินใช้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเป็น15เนาะมีเรื่องของผู้ใหญ่มาสนับสนุนด้วยแต่อาจจะยังไม่ได้ตำแหน่งในเรื่องของการงานเพราะว่า157มี7อยู่ตัวหนึ่งที่ตกอยู่ในเรือนของวินาศอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถือว่า ผู้ใหญ่จะมาสนับสนุนคุณเรื่องของการงานนะในเรื่องของการเงินคุณก็ใช้สติปัญญาในการหาเงิน make money ของคุณไปนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าคนลัคนาราศีกุมโอ้โห มีตรงไหนเสียบ้างอะ ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะมีดวงนี้ดวงเดียวแหละนะครับดวงนี้ดวงเดียวแหละที่เราต้องระวังเอาไว้เนาะดวงนี้ดวงเดียวอ่ะอย่าโมโหอย่าแบบว่าอดทนไม่เพียงพออย่าไปมีเรื่องกับผู้หญิงที่มีอายุอย่าไปทะเลาะกับแม่เนาะระวังดูแลในเรื่องของสุขภาพของคนที่มีอายุในบ้านที่เป็นผู้หญิงหรือในเรื่องของการที่คุณเองอาจจะต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นเนาะแล้วก็พวกหลังพวกเอวนะอย่าโยกเยอะอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นถือว่าคนลัคนาราศีกุมมีแต่ win กับ win กับ win นะ นะครับเพราะนั้นถือว่าโอเคเลยแหละสวัสดีครับ